ครับถ้าพูดถึงหนี้ครัวเรือนนะครับต้องยอมรับนะครับเปรียบเสมือนระเบิดเวลานะครับที่พร้อมจะระเบิดได้ตลอดนะครับยิ่งเกิดเรื่องของการระบาดของโควิดนะครับซ้ำเติมให้สถานการณ์นะครับดูเหมือนว่าจะรุนแรงขึ้นแต่ถ้าเจาะลงไปดูนะครับกลุ่มไหนวัยไหนก่อหนี้มากที่สุดพบว่ากลุ่ม Gen Y นะครับอายุตั้งแต่ประมาณสัก ยี่สิบสาม ปีไปจนถึง สี่สิบ ปีนะครับมีการก่อหนี้มากที่สุดดังนั้นช่วงนี้นะครับในช่วงที่มีการระบาดของโควิดเกิดรายได้ช็อกขึ้นมาทำให้แนวโน้มเรื่องของตัวหนี้เสียเอ็นพีแอล
อืม
คุณฟางอาจจะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ วันนี้ที่กรุงเทพธุรกิจหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยพูดกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะว่าในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้น การระบาดของโควิดก็เลยทำให้มีการพักชำระหนี้ มีการพักดอกเบี้ย มีการพักเงินต้นต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วหลังจาก สาม เดือนหลังจากที่มาตรการต่างๆที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยออกมาขอให้ทางธนาคารพาณิชย์เนี่ยช่วยเหลือกับประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
หลังจาก สาม เดือนไปแล้วที่หมดมาตรการเนี่ยคนที่เลื่อนหนี้ออกไปไม่ได้จ่ายหนี้จะสามารถชำระหนี้ได้ในเดือนที่สี่หรือไม่ นี่เป็นตัวเลขที่นำมาให้ดูกัน แล้วก็คาดการณ์กันว่าคงไม่เกิดอะไรขึ้นนะ
ครับ
คงไม่เกิดนะ
คงไม่เกิดนะแต่ไม่รู้เกิดหรือไม่เกิดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาว่ากันนะครับแต่คือแนวโน้มเขาบอกว่าช่วงสามเดือนนี้อาจจะยังไม่เห็นหนี้เสียเพิ่มขึ้นแต่พ้นสามเดือนไปต้นไปเนี่ย
เออ ค่ะ เนี่ยใช่
ในช่วงไตรมาสสามอาจจะเริ่มเห็นตัวสัญญาณหนี้เสียเพิ่มขึ้นนะครับมาดูภาพรวมกันก่อนนะครับว่าปัจจุบันนะครับตัวหนี้ครัวเรือนของไทยนะครับณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนี้ครัวเรือนไทยนะครับขยับขึ้นมาต่อ จี ดี พี เนี่ย เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงที่สุดนะคุณฟางในรอบ สิบสี่ ไตรมาสสามปีครึ่งด้วยกันเนี่ยที่หนี้ครัวเรือนไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดจะเห็นว่าอัตราตัวหนี้ครัวเรือนเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับตัวสัญญาณหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันก็บ่งชี้เหมือนกันนะคือจริงๆแล้วหนี้เนี่ยมันก็มีทั้งหนี้ดีแล้วก็ตัวหนี้เสียแต่การเติบโตของหนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นในช่วงสาม
อืม ค่ะ
อ่ะ สามปีที่ผ่านมาถามว่าหนี้ครัวเรือนไทยเนี่ย
อืม
เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หลักๆเลยเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นจากรายย่อย หนี้รายอ่ะหนี้รายย่อยเนี่ยมากที่สุดนะฮะ สัดส่วนตัวหนี้นะครับปรากฏว่าหนี้เพื่ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยสูงที่สุดเลย สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมานะครับเป็นหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภคสินเชื่อบุคคล
ซื้ออสังหาริมทรัพย์นี่คือซื้อบ้าน
ซื้อบ้านซื้อบ้านซื้อคอนโดเออเนี่ยเยอะสุดเลย
ซื้อบ้านเป็นที่อยู่อาศัย
สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
นะสินอ่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สามสิบสองจุดหนึ่ง
นี่ใช้จ่ายทั่วไปใช่ไหมพวกบัตรเครดิต
ใช่พวกบัตรเครดิต
เอ่อ สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นี่สัดส่วนแทบจะไม่ต่างกับการซื้อบ้านเลยนะ
เท่าๆกัน
เออ สามสิบสามจุดเจ็ด
อ่า
กับ สามสิบสองจุดหนึ่ง นะคะ
ใช่ครับรองลงมาอันดับสามเนี่ยรถยนต์ สิบสองจุดแปด นะครับแล้วก็สินเชื่อ
อันดับสามคือเพื่อประกอบธุรกิจสิบเจ็ดจุดเก้าใช
อ่าเพื่อประกอบธุรกิจ สิบเจ็ดจุดเก้าแล้วก็อันดับสี่คือรถยนต์
่
สิบสองจุดแปด แล้วก็อื่นๆเนี่ย
ค่ะ
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์อืม
เห็นว่าส่วนใหญ่ก็เป็นการก่อหนี้ของบรรดารายย่อยเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยประมาณสักเกือบๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะ
อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่คุณไอซ์เอามาให้ดูนี่ยังไม่ได้รวมถึง Gen X Gen Y Gen Z ใช่ไหมอันนี้คือหนี้ครัวเรือนทั้งหมดของคนไทย
ยัง อันนี้เป็นภาพ อ่าหนี้ครัวเรือนทั้งหมด ของคนไทยส่วนถามว่าถ้าเจาะไปดู
อืม
เป็นรายช่วงอายุเนี่ย <laughs> กลุ่มไหนมีการก่อหนี้มากที่สุด
อ่าค่ะ
Gen Y นี่นำมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า Gen Y เนี่ยคือคนที่เกิดตั้งแต่ปี สองห้าสองสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ประมาณอายุ ยี่สิบสาม ปีถึง สี่สิบ ปี มีหนี้รวมกันทั้งหมดนะครับ อันนี้คือทั้งระบบนะ สี่ ล้านล้านบาท เป็นหนี้เสียเอ็น
อืม
พี แอล เนี่ย สองจุดเจ็ด แสนล้าน คิดเป็นสัดส่วน เอ็น พี แอล ประมาณสัก ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะนะคะ
ดูเหมือนไม่เยอะ
อ่า
เออ แต่ก็บอกว่า <laughs> ดูเหมือนไม่เยอะ
ดูเหมือนไม่เยอะนะ
แต่ถ้าไปเจาะดูไส้ในเนี่ย
ถ้าอยู่ในระบบมันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ อ่า ส่วนอันดับสองเป็นกลุ่ม Gen X นะครับ ตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองห้าศูนย์แปด ถึง สองห้าสองสอง
อายุ
สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบห้า ปี
สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ปีอยู่ใน Gen X
ใช่ครับ หนี้ทั้งหมดเนี่ย
นะคะ
สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
อ่า
เป็นหนี้เสีย เอ็น พี แอล สองจุดแปด แสนล้าน อันนี้มากกว่ากลุ่ม Gen Y
เออ ถือว่าถ้าหากเปรียบเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ย คนในกลุ่มนี้มีหนี้เสียมากกว่าคนกลุ่ม Gen Y
ใช่ กลุ่ม Gen X เนี่ยสัดส่วนประมาณศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะแปลกแฮะ ค่ะ
ทางเครดิตบูโรนี่ให้เหตุผลด้วยนะ บอกว่าที่ Gen X เป็นหนี้เสียมากกว่า Gen L เนี่ยเขาบอกว่า Gen X
Gen Y Gen Y Gen X มากกว่า Gen Y
อ้าวขออภัยฮะ Gen X มากกว่า Gen Y นะครับ เพราะว่า Gen X เนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าหนี้เนี่ยเต็มแทบทั้งหมดเลยคุณฟาง
อืม
กู้ทั้งกู้บ้าน กู้รถ มีบัตรเครดิตเต็มเพดาน
คือเต็มเพดาน
คือกู้ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นช่วงที่อยากสร้างความมั่นคงแล้วไงหลายคนเริ่มมีครอบครัว
<laughs> ค่ะ แล้วทำไมหนี้เสียเยอะล่ะ แล้วทำไมหนี้เสียเยอะล่ะ
เพราะว่ามันมาพร้อมๆกันไง ไปกู้มาเยอะ
อ๋อ
บางทีเจอปัญหาเศรษฐกิจขึ้นมาอย่างช่วงนี้มีการระบาดของโควิด รายได้บางคนรายได้ลดลงนะครับ ตกงาน แต่หนี้เนี่ย โอ้โห หนี้มันเต็มเพดานหมดเลยอ่ะ
อืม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 
ทำให้ตัวอัตราหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะอ่ะ
อ่ะ
ถัดมามาดู Baby Boom ค่ะ กลุ่มของ Baby Boom เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมคะ มีมูลหนี้ทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนะคะ เป็นหนี้เสียทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน ล้านเหรอคุณไอซ์คิดเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ฮะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์อืม
ครับส่วน Gen Z นะครับ
อายุเท่าไหร่คะ Baby Boom นี่คือยุคคุณพ่อคุณแม่ของเราใช่ไหม
ใช่ ประมาณ ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบสี่
ขึ้นไป
ปี
ขึ้นไปนะ
ใช่ครับ ส่วน Gen Z
Gen Z
เนี่ย ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขึ้นไปนะครับ อายุต่ำกว่า
ค่ะ
ยี่สิบสาม ปี
ค่ะ
Gen Z นะครับ มีมูลหนี้รวมกันเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ
แล้วก็เป็นหนี้เสียประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน
กี่เปอร์เซ็นต์
สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
สูงสุดเลยนะ
เยอะสุดเลย
เยอะสุด เยอะสุดเลย
เปรียบเทียบสัดส่วนนะ
ถ้าเทียบกับสัดส่วนเนี่ย Gen Z เด็กจบใหม่เนี่ย หนี้เสีย
เยอะ
สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์เยอะมาก
อืม อืม
ไปดูเป็นรายสินเชื่อกันบ้างนะครับ ถ้าเริ่มต้นจากตัวสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
P-Loan ปรากฏว่ากลุ่มที่มีการก่อหนี้มากที่สุดเนี่ยยังเป็น Gen Y แต่ถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของตัวสินเชื่อบุคคลเติบโตอย่างต่อเนื่องคุณฟาง
ค่ะ
ตัวเลขนะครับ การปล่อยสินเชื่อเนี่ยจะเห็นว่า สาม ปีที่ผ่านมา ถ้าขึ้นมาให้ให้เห็นนะ บัญชีเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดนะ จากประมาณ สามล้านสองแสนบัญชี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่มขึ้นมาเป็น สามล้านสี่แสนบัญชี แล้วก็ปี หกสอง เนี่ยประมาณกว่า สามล้านเจ็ดแสนบัญชี ส่วนไตรมาสหนึ่งนะครับ มีสินเชื่อปล่อยใหม่ที่เป็น P P Loan เนี่ยส่วนบุคคล แปดแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บัญชี
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Gen Y ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็น
อืม
Gen Y
ค่ะ
นะครับ ประมาณ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน บัญชี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gen X ประมาณ สามแสน บัญชี แล้วก็รองลงมาเนี่ยคือกลุ่ม Baby Boom สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Gen Z อีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ไปดูสินเชื่อบ้านกันบ้าง สินเชื่อบ้าน
สินเชื่อบ้านที่ฉันให้ความสนใจนะ เพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่ม เป็น เป็นสินเชื่อที่ ที่มันต้องมีอ่ะ มันต้องก่ออ่ะ เพื่อให้มีกำลังใจในการทำงานในแต่ละวัน
บอกใครๆก็อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะ
มันเริ่มต้นเลยอ่ะคุณไอซ์ เพราะมันคือหนึ่งในปัจจัยสี่อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างสิน
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถูกสอนกันมาตั้งนานแล้วนะ บอกว่าในยุคของคนทำงานในคนที่แบบว่าเพิ่งจะเริ่มทำงานเนี่ยควรจะต้องมีสินเชื่อบ้านมาก
ครับ
มา มาก่อนสินเชื่อรถยนต์
อืม
นะ ทีนี้พอสินเชื่อบ้านเนี่ยตัวเลขออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็น Gen Y เหมือนเดิม
หมายถึงว่ากลุ่มคน Gen Y เนี่ยมี มี มีสินเชื่อบ้าน
สินเชื่อบ้านมากที่สุด
อ๋อ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในหนึ่งร้อยอืมค่ะ
ไปกู้บ้านมันกันมากที่สุดหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือกลุ่ม Gen X ประมาณสัก สองหมื่นสามพัน บัญชีนะครับ นะสิ้นไตรมาสหนึ่ง
ค่ะ
อีก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น Baby Boom แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือในส่วนของตัว Gen Z Gen Z นี่
อ่า
ยังไม่ค่อยซื้อบ้านไง
ยังไม่ค่อยซื้อบ้านอ๋อ
ใช่ บ้านมันก็ต้องมีหลักประกันค่อนข้างเยอะเนาะมีฐานเงินเดือน
อ๋อกลุ่มกลุ่ม Baby Boom นี่คือ หก เหรอ หกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์
เขาใช้ ใช้ ใช้หนี้ไปหมดแล้วไง <laughs> ไปซื้อตั้งแต่ตอนที่อายุ
ก็ส่วนใหญ่ซื้อกันไปหมดแล้ว ซื้อตั้งแต่ Gen Y
อายุแบบว่าอยู่ในระดับว่า สามสิบ ต้นๆ ถึง สี่สิบ แล้วก็ผ่อน สามสิบ ปี พอถึง พอยุคที่แบบว่าตัวเองครบ หกสิบ ปีปุ๊บ ก็สินเชื่อบ้านหมดพอดีอ่ะ
ผ่อนหมดไปแล้วนะครับแต่อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการว่ากลุ่มกลุ่ม
อ่ะ นะคะ
Gen Z เนี่ยตัวสัดส่วนหนี้เสีย
อืม
หรือว่า
ค่ะ
เอ็น พี แอล เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณสัก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยกลุ่ม Gen Z นะครับเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าติดตามเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าตัวแนวโน้มตัวการก่อหนี้เนี่ยค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น Gen Z ก็จะเป็นกลุ่มเด็กจบใหม่เลยเพิ่งจบปริญญาตรีนะครับกำลังทำงานประมาณสักปี
อืม
สอง ปีเขาบอกว่ากลุ่ม Gen Z เนี่ยถ้าไปดูนะครับตอนนี้ฐานข้อมูลเนี่ย หนี้ทั้งหมดนะของกลุ่ม Gen Z นะครับทั้งระบบนะสิ้นไตรมาสหนึ่งเดือนมีนาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท คือถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคุณฟาง
อืม
มีนาคม หกสอง เนี่ย เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นเนี่ย สองร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
อืม
ถือว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของมูลหนี้เนี่ยสูงมาก และนี่เฉลี่ยต่อคนนะ
ค่ะ
Gen Z เนี่ยเด็กจบใหม่หนึ่งคนเนี่ยเขาบอกว่ามีหนี้แล้วนะครับประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อคน
ก็ไปซื้ออะไรอ่ะ
นี่เออคุณฟางถามว่าไปซื้ออะไรเดี๋ยวไปดูเลยว่าเขาไปซื้ออะไรกัน
อืม
ปรากฏว่าที่ไปซื้อมากที่สุดเนี่ย
กลุ่ม Gen Z นะ
กลุ่ม Gen Z
ค่ะ
รถยนต์
อ๋อเหรอ
ซื้อรถก่อน
อ๋อซื้อรถก่อน
ทำงานแล้วก็ซื้อรถก่อนต้องขับรถไปทำงาน
อ่า
นี่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสัดส่วนสินเชื่อรถยนต์เนี่ย
อ๋อ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้าน
ค่ะแล้วก็รองลงมาเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัย ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นส่วนบุคคล
ที่อ่าที่อยู่อาศัยฮะ
แล้วก็อื่นๆ
บัตร
แล้วก็บัตรเครดิตเป็นลำดับสุดท้าย
ใช่ก็บอกกลุ่ม Gen Z เนี่ยเป็นกลุ่มที่ทางข้อมูลจากเครดิตบูโรบอกว่าให้จับตามมากที่สุดนะครับว่าตัวหนี้เสียหรือว่า
อืมเหรอ
เอ็น พี แอล เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากเป็นหนี้เสียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในหนี้เสียของ leasing
Leasing
รถยนต์เนี่ย
เช่าซื้อรถยนต์เนี่ยเยอะมากที่สุดเลย
เออ อืม อ๋อ ให้จับตาดูกลุ่มนี้ไว้ให้ดี อืมน่าสนใจ
เพราะว่ากลุ่มนี้เองเขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่เริ่มเริ่มต้นทำงานเงินเงินเก็บยังไม่เยอะไงถ้ามีปัญหาเศรษฐกิจเข้ามาอย่างช่วงนี้นะครับผลกระทบเนี่ยมันก็จะได้รับผลกระทบโดยตรงเพราะว่าตัวเองไม่มีเงินเก็บ
ค่ะ แต่ว่าเราวิเคราะห์กันว่าถ้าหากกลุ่มนี้มีหนี้เสียมากที่สุดเนี่ยคือบอกให้จับตากลุ่ม Gen Z ไว้ให้ดี แล้วก็นั่นนั่นหมายความว่าถ้าหากมันจะไปปูดเนี่ยที่ไหนเนี่ยของกลุ่ม Gen Z มันก็จะไปปูดในกลุ่มของ leasing มากที่สุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท
ใช่ฮะ
อืม
มูลหนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่คืออย่างช่วงนี้อย่างที่เราคุยกันนะครับว่าในช่วงเดือนสองเดือนนี้ตัวหนี้เสียหรือว่า
ค่ะ
เอ็น พี แอล เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นชัดเจนเพราะว่าหลายแบงก์เองก็มีโครงการในการเข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ให้พักหนี้ยืดหนี้แต่ถ้าหลังสิ้นสุดโครงการนะครับอย่างน้อยเนี่ยประมาณสามถึง สามถึงหก เดือนตัวอัตราหนี้เสียเองมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นคือปัจจุบันนะมีธนาคารที่ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้นะครับผ่านการปรับโครงสร้างหนี้อันนี้ทั้งระบบนะฮะ
ค่ะ
สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านล้านคนคิดเป็นยอดหนี้ทั้งหมดเนี่ยที่ได้รับการช่วยเหลือปรับโครงสร้างหนี้ หกจุดหกแปด ล้านล้านบาท แต่ถ้าไปดูใน สิบห้า ล้านคนนะครับเป็นรายย่อยแล้วประมาณสัก สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านคนเนี่ยคือรายย่อยเยอะมากคิดเป็นมูลหนี้เนี่ย สามจุดแปดหนึ่ง ล้านล้านบาทดังนั้นสิ่งที่หลายคนกังวลนะครับคือว่าหลังสิ้นสุดการปรับโครงสร้างหนี้เราน่าจะได้เห็นตัว เอ็น พี แอล
อืม
หรือว่าหนี้เสียเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเล็ย
เออ ก ก็คาดการณ์กันไว้ว่าน่า น่าจะเป็นประมาณนั้น เพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโควิด แล้วก็การหยุดชะงักทางเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คนกลุ่มนี้มีรายได้ลดลง
ใช่ครับ
อืม
คืออย่างปัจจุบันเนี่ยสิบห้าล้านคนที่ปรับโครงสร้างหนี้นะครับถ้าคิดสัดส่วนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้กลายไปเป็นหนี้เสียเนี่ยแปลว่าเราจะมีหนี้เสียเพิ่มขึ้นมาจากสิบห้าล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งจุดห้า ล้านคน
อืม
แล้วเขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมีหนี้เฉลี่ยประมาณสัก สี่แสนสี่หมื่น ล้าน
อืม
อ่ะขออภัยฮะเฉลี่ยต่อคนเนี่ย สี่แสนสี่หมื่น บาทต่อคน
อืม
เอา สี่แสนสี่หมื่น
สี่แสนกว่าบาท
อ่ะไปคูณ หนึ่งจุดห้า ล้านเนี่ยตัวเลขออกมา เอ็น พี แอล ที่จะเกิดขึ้นประมาณ หกจุดหก แสนล้านบาท
ค่ะ
อันนี้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ก็บอกว่าปัจจัยเรื่องของโควิดเนี่ยทำให้คนอาจจะมองว่าไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนหน้านี้ แล้วก็คือตอนนี้หลายๆคนทราบแล้วว่าหากสถานการณ์แบบนี้คือจะต้องมีเงินสดเก็บไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็ปรากฏว่าคุณสุทธิดากาญจนะกันติกุลนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท Manpower Group ประเทศไทยจำกัด คือให้คอมเมนต์กับทางหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจไว้แบบนี้ บอกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการด้านการเงิน
ครับ
นะคะ แล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่กลุ่มคน Gen Y Gen Z นี่แหละค่ะ ที่มีอายุอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ คนกลุ่มนี้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมี ยี่สิบ ล้านคนเลยนะคุณไอซ์
อืม
ถือว่าเป็นหนึ่งในสามของประเทศ มีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการการเงิน และปัญหารายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะคะ คุณสุทธิดาบอกว่าคนรุ่นใหม่มีค่าใช้จ่ายที่สูงทำให้รายได้ไม่พอ ส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับตนเอง อันดับหนึ่งคือค่าใช้จ่ายที่อยู่อาศัย รองลงมาก็ท่องเที่ยว สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ
โอ้โฮเยอะเนาะ
ค่า ที่อยู่อาศัย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ท่องเที่ยว สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความบันเทิง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความสวยความงาม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แฟชั่น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับตัวเลขของสถิติแห่งชาติที่บอกว่า คนรุ่น Gen Y แล้วก็ Gen Z เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเงินส่วนบุคคล แน่นอนว่าอันดับแรกเนี่ยคือเป็นผลพวงมาจากวินัยเรื่องการออม
ขาดการออมเงินใช่ไหม <chuckles>
ขาดการออม มันก็ฟังดูคุ้นๆ <laughs> มันก็เข้ากับพวกเรา คือหลายๆคนมองว่า เอ่อ เรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
กับรายได้เนี่ย คือพอเริ่มที่จะมีค่าใช้จ่าย เอ่อ ค่า เอ่อ เริ่มมีรายได้สูงขึ้น
อืม
ก็มักจะคิดว่าตัวเองมีความสามารถในการที่จะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าวันใดวันหนึ่ง อย่างเหตุการณ์สถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม อยู่ดีๆรายได้ไม่คงที่
อืม
คนที่เป็นพนักงานประจำก็รายได้ไม่คงที่ซะเฉยๆซะแบบนั้น
ใช่ครับ
เอ่อ ก็เลยทำให้ไม่มีเงินเก็บ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาถือว่ารายได้แบบเดือนชนเดือนมาโดยตลอด
อาดังนั้นก็ต้องวางแผนนะ
นี่พูดอะไรกันดิฉันโดยตรง
การใช้เงิน <chuckles> คุณฟางเงินเยอะอยู่แล้ว
เดือนชนเดือน
<chuckles> ยังไงก็ต้องวางแผนการใช้เงินนะครับ
<laughs> อืม
ส่วนข้อมูลจากทางเครดิตบูโรบอกว่า
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสัญญาหนี้เสียมันเพิ่มแบบนี้แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่จะทำได้คือนอกจากเราเองต้องประหยัดอดออมนะ
อืม
เราไม่คาดการณ์ ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนปีนี้มีโควิดนะครับ อีกหนึ่งเรื่องสิ่งที่ภาครัฐจะเข้าไปช่วยเหลือก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างทางการเงิน แต่จะไปหวังพึ่งรัฐอย่างเดียวเองมันก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องเริ่มต้องเริ่มจากตัวเองก่อน แล้วก็สิ่งที่น่าจับตาที่เรานำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องของหนี้เสียที่จะตามมาในอนาคตนะคะ ก็อาจจะต้องดูอีกสักสองเดือนข้างหน้า
ครับ
นะคะ ว่าตัวเลขของหนี้เสียจะเป็นอย่างไร